คำแถลงข่าว ชมรมรักษ์มุกดาหาร โดยร้อยตำรวจตรีสุเทียนทองโสม ประธานชมรมรักษ์มุกดาหาร เรื่องขอให้พนักงานสอบสวนร่วมตรวจสถานที่เกิดเหตุกรณีการดำเนินกิจการสวนสัตว์โดยไม่ได้รับอนุญาตและการครอบครองสัตว์ป่าสงวนโดยมิชอบด้วยกฎหมาย เรียนผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองมุกดาหาร ข้าพเจ้าร้อยตำรวจตรีสุเทียนทองโสมในนามประธานชมรมรักษ์มุกดาหาร ซึ่งเป็นองค์กรภาคประชาชนที่จัดตั้งขึ้นเพื่อพิทักษ์สิทธิของประชาชนการคุ้มครองสิ่งแวดล้อมทรัพยากรธรรมชาติและสัตว์ป่าได้รับการร้องเรียนอย่างต่อเนื่องจากพี่น้องประชาชนว่ามีบุคคลและกลุ่มทุนได้เปิดดำเนินกิจการสวนสัตว์ในพื้นที่เขตเทศบาลตำบลคำอาฮวนอำเภอเมือง จังหวัดมุกดาหารโดยไม่เคยได้รับอนุญาตจากหน่วยงานรัฐ อีกทั้งยังมีการนำสัตว์ป่าสงวนมาเลี้ยงและจัดแสดงต่อสาธารณชนโดยปราศจากใบอนุญาตอันชอบด้วยกฎหมาย ข้อเท็จจริงดังกล่าวเป็นการละเมิดต่อกฎหมายโดยชัดแจ้งทั้งพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าพระราชบัญญัติการสาธารณสุขพระราชบัญญัติควบคุมอาคารและพระราชบัญญัติผังเมืองพฤติการของผู้ประกอบการไม่เพียงแต่เป็นการหาผลประโยชน์โดยมิชอบจากสัตว์ป่าแต่ยังเป็นการเย้ยหยันกฎหมายของบ้านเมืองและสร้างบรรทัดฐานที่บิดเบี้ยวหากไม่มีการดำเนินการบังคับใช้กฎหมายโดยเด็ดขาดจะทำให้สังคมเชื่อว่าผู้มีทุนสามารถลอยนวลเหนือกฎหมายขณะที่ประชาชนทั่วไปกลับต้องปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด ที่น่าวิตกอย่างยิ่งคือแม้พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองมุกดาหารจะได้รับคำร้องทุกข์ไว้แล้วแต่กิจการดังกล่าวยังคงดำเนินอยู่โดยไม่หยุดยั้งทั้งยังเพิกเฉยต่อคำสั่งทางปกครองของเจ้าพนักงานท้องถิ่นที่สั่งให้ระงับกิจการพฤติการเช่นนี้ไม่เพียงแต่เป็นการละเมิดต่อกฎหมายของผู้ประกอบการเท่านั้นแต่ยังสะท้อนถึงความเสี่ยงอย่างร้ายแรงว่าเจ้าหน้าที่ผู้มีหน้าที่บังคับใช้กฎหมายอาจกำลังเพิกเฉยละเลยหรือหลีกเลี่ยงความรับผิดชอบซึ่งหากเป็นจริงย่อมเป็นความผิดตามกฎหมายเสียเอง ในฐานะหัวหน้าพนักงานสอบสวนท่านผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองมุกดาหารมีหน้าที่โดยตรงในการบังคับใช้กฎหมายให้ศักดิ์สิทธิ์หากปล่อยปละละเลยไม่เร่งรัดสั่งการให้เจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบและรวบรวมพยานหลักฐานโดยเร่งด่วนอาจถือได้ว่าเป็นการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157 ซึ่งกำหนดโทษไว้อย่างชัดเจนแก่เจ้าหน้าที่รัฐที่ปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบหรือโดยทุจริต เพื่อมิให้เกิดความเสียหายต่อความเชื่อมั่นของประชาชนต่อระบบยุติธรรมข้าพเจ้าในนามผู้ร้องทุกข์และประธานชมรมรักษ์มุกดาหารจึงขอย้ำเรียกร้องให้ท่านผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองมุกดาหารเร่งมอบหมายเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบเข้าร่วมกับผู้ร้องทุกข์และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงตรวจสถานที่เกิดเหตุอย่างเป็นทางการและโปร่งใสการตรวจสอบครั้งนี้เป็นหัวใจสำคัญของการรวบรวมพยานหลักฐานที่จะชี้ขาดได้ว่ามีการกระทำผิดเกิดขึ้นจริงหรือไม่และยังเป็นการแสดงถึงความตั้งใจจริงของเจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมาย นอกจากนี้ข้าพเจ้าให้มีการรายงานความคืบหน้าในการดำเนินคดีเป็นลายลักษณ์อักษรต่อชมรมรักษ์มุกดาหารภายใน 15 วันนับแต่วันที่ได้รับหนังสือฉบับนี้เพื่อให้ชมรมนำข้อมูลแจ้งต่อประชาชนผู้ร้องเรียนโดยตรงหากพ้นกำหนดเวลานี้ไปโดยไม่มีการดำเนินการหรือรายงานใดๆชมรมรักษ์มุกดาหารจะถือว่าหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายเพิกเฉยและละเว้นหน้าที่โดยมิชอบซึ่งจะนำไปสู่การดำเนินการร้องเรียนต่อสำนักงานตำรวจแห่งชาติคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.รวมทั้งการดำเนินคดีอาญาและคดีปกครองต่อเจ้าหน้าที่ณที่เกี่ยวข้อง ขอย้ำเตือนอย่างชัดเจนว่าการละเลยหรือเพิกเฉยต่อการบังคับใช้กฎหมายในครั้งนี้จะไม่เพียงแต่สร้างความเสียหายแก่ประชาชนในพื้นที่แต่ยังเป็นการบ่อนทำลายความศรัทธาของประชาชนทั้งประเทศต่อระบบกฎหมายและกระบวนการยุติธรรมหากเจ้าหน้าที่รัฐไม่แสดงความกล้าหาญและความโปร่งใสในการปฏิบัติหน้าที่แล้วประชาชนย่อมหมดความเชื่อมั่นในความเป็นธรรมของบ้านเมือง ด้วยเหตุนี้ข้าพเจ้าและชมรมรักษ์มุกดาหารจึงย้ำเรียกร้องอย่างหนักแน่นให้ท่านผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองมุกดาหารเร่งปฏิบัติหน้าที่ตามอำนาจและหน้าที่ที่กฎหมายบัญญัติไว้โดยเคร่งครัดมิใช่เพียงเพื่อรักษาความถูกต้องและความยุติธรรมเท่านั้นแต่ยังเพื่อปกป้องศักดิ์ศรีของกฎหมายและสร้างบรรทัดฐานอันถูกต้องในสังคม ด้วยความเชื่อมั่นว่าอำนาจรัฐมีไว้เพื่อรับใช้ประชาชนมิใช่เพื่อรับใช้ผู้ประกอบการที่ฝ่าฝืนกฎหมาย ลงชื่อ ร้อยตำรวจตรีสุเทียนทองโสม ประธานชมรมรักษ์มุกดาหาร วันที่ 24 สิงหาคม 2568